กบนาอธิบายไปเนาะครับท่านผู้ชมครับก็คือ สำหรับตัวผมก็คิดว่า หลวงพี่แล้วก็หลวงปู่เพิ่นคงมาให้โชคให้ลาภ นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ
อยู่แล้วก็มาจอดกึกเลยเนาะ
แมนครับ อยู่ดีๆเพิ่นก็มาจอดรถแล้วก็
มาจอดปั๊บแล้วบอกเลขเลย
ครับ
แม่
เพิ่นอยากเห็นเเม่ฮันนี่ครับเพิ่นมาจากร้อยเอ็ดครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับ
มาแต่ละเอียด พอดีมาเอาของมาส่งวัดบัดจานไปเปลี่ยนผ่าหลวงปู่มืออื่น หลวงปู่หมุนนะ
ยิ่งเป็นซื้อ
บ่ไหวก็ดอกบ่ดอกเอาบ่นี่หลวงตายศมาหาแล้วเเม่ฮันนี่ไปบอกเลขแล้วเรามักซื้อเลข ก็เห็น
อาจารย์ งวดนี้เมตตาลูกหลานนะครับมักตัวไหน
ว่าจะมักตัวไหนเนาะ
ไอ้พวก
พ่อเดี๋ยวมีโชว์ไม่หลานนะครับ
ครับพวกผมก็มาแสวงโชค
ที่
หาโชคด้วยกันครับ
ล่องเบิ่งเด้อล่องหลวงปู่หมุน
มาแต่วัดหลวงปู่หมุนเลยจ้ะ
เลขยังครับ
ครบรอบ19ปี ชาตการ128ปี
บอกเพิ่นเลยเดียวจ้ะ
บอกพวกเราแล้ว
ครับผม
<laughs> ลองเบิ่งเนาะ
อย่างนะคะ19กับ
ครบรอบ19ปีแห่งการมรณภาพเพิ่น
อ๋อ
ครับอายุเพิ่นขันร่วมตั้งแต่อายุเพิ่นฮอดมื้อเกิดตอนนี้ได้128ปี
อ๋อ
ชาตการนะ
128
128
ครบรอบ19ปี
ครบรอบ19ปีแล้วก็ชาตการ128ปี เนาะ
นี่วัดหลวงปู่หมุนบัดจาน
อ๋อ
เจ้ามาได้ไสนี่
อันนี้เพิ่นอยู่ในเมืองอยู่แล้วค่ะหนูอยู่อำเภอภูสิงห์
ผมอยู่ภูสิงห์ครับ
เลยบ่รู้ดอกมันก็รู้ละเอียด
หลวงตาเราอยากเห็นซะเด้
อำเภอภูสิงห์ที่ว่าหลวงปู่สวงอยู่นั่นไหมค่ะหนูอยู่แถวนั้นแหละค่ะ
ออกมาไกลอยู่ตอนนี้เนาะ นอกจากพอกัน
ข่อยยังติดตามเจ้าอยู่ข่อย
ครับผมโอ้ขอบคุณครับผม
เรามัก
ผมมักทะเบียนครับ18
ว่า ซาอาจารย์จะมาซื้อดอกอาจารย์เอาอันขอเงินมาส่งกู เอาเด้อกลับเด้อส่งมาส่งดีเด้อ
ค่ะ
ครับผม
1873
พ่อได้ รางวัลใหญ่ๆพ่อได้ขี่รถคือปูนะ เดินทางปลอดภัยครับปู โอ้ยเบนบุญตาแห้งไก่เบนเลย
ครับ
เรามาหยังคะ
เรา หลวงปู่เรามาจากวัด
มาแวะ
หลวงปู่หมุน หลวงปู่หมุนเราอยู่อ๋อ วัดบ้านจาน
วัดบรรจาร
กันทลม
ลืมไปนึกว่าแต่วัดหลวงปู่เกี่ยงลืมไปสับสนหลวงปู่หมุน
ค่ะ
ปู่เราบอกเลขว่าหัน
เราบอกเลขคือ
19
เราลาสังขารไปตอนนี้คือตั้งแต่วันที่ละสังขารจนถึงปัจจุบันนี้คือ
ที่
19 ปีแล้ว
19 ปี
คือเรามาเปลี่ยนผ่าไต
อ่า
แล้วก็เลขอีกเลขนึงคือ เลข
28
128คือเหมือนกับว่าตั้งแต่ที่เราเสียจนถึงปัจจุบันนี้คือ128ปี
วัน
เราเสียตั้งแต่ปี อายุเรา86
อ๋อ
พอเราเสียคือ86พรรษา
แต่ว่าบวกถึงปัจจุบันนี้
คือ
บวกลบ
128 ปี
18 ปี อันนี้ก็สิเป็นความบังเอิญไหมเพราะว่าอยู่ๆหลวงปู่แล้วก็ลงมาจากรถ
เอามาจากร้อยเอ็ด
เพิ่นอยากเห็น
แม่น
เอออยากไหว้แม่ฮันนี่เนาะ
เป็นอย่าง
เพิ่นอยากเห็น
อยากเห็นแม่ฮันนี่
บอกเพันยาเขนเพราะว่าแม่นี่เราให้โชคนะ
เพิ่นอยากเห็น อ่า
เผื่อเราสิ คล้ายๆว่า เรามาเบิ่งให้เห็นกับตามึงครับว่าข่าวเราดังนะเพราะว่าแม่
อ่า
อ๋อ
นี่เรามักให้โชคแล้วก็เรามักให้หลายๆอย่างไม่เกี่ยวกับโชคลาภนะ
ค่ะ
อย่างเช่นว่า สุขภาพการงานอย่างนี้นะ
แมน
อ๋อ
หลายๆเรื่อง
ขาย
ค่ะ
ขอได้ให้จริง
ที่ดิน
แม่นี่เนี่ย
อืม
อยู่ดีๆก็มีพระมาโปรดเนาะ
เราให้จริงได้แม่นี่ครับไม่ได้เกี่ยวกับเลขคือกบหน้าเนาะสาธาบ่ได้สาธาในเรื่องเลขเด้สาธาหลายเรื่อง แม่เราให้จริงครับ
อันนี้ก็
งวด นี้บ่แน่
อันนี้ก็3 ทุ่มแล้วเนาะ
โอ้3 ทุ่มแล้วเราก็ยังแบะมา
ก็ยัง ก็ยังปู่ก็ยังแวะมาเนาะ
เราบ่ได้บอกเลขใดแต่เราบอกว่าเรามาจากวัดหลวงปู่หมุน
ค่ะก็
แค่เราบอกว่าอายุหลวงปู่หมุนและก็จากวันที่
เรา
มรณภาพจนถึงปัจจุบัน
คล้ายๆกับว่าเรามาร่วมงานครบกำหนดเนาะครบรอบมาเปลี่ยนผ้า
เรามาเปลี่ยนผ้า
บ่แน่เด้อเราอาจสิมาให้โชคก็ได้เพราะว่า
เนาะ
128
128
แต่ว่าหูสึกเอะใจอยู่ใน128
19
ทะเบียนรถเรา
คำแก้วไง ธูปปู่สวงไง
ทะเบียนที่เรา
19ก็ระวัง79นะครับ เนาะ โบแน่ได้งวดนี้
เมื่อนั้นคำแก้วไปจุดธูปปู่สวงได้
821
821
ครับไอ้แล้วทะเบียนรถที่เรานั่งมานี่
821 1837
1873
1873
ฮะ
1873
ผมเป็นหมูเคยอีสานใต้ ผมก็เลยกลับเลขให้เพิ่น
หมู่กันก็คือกันนะ
โอ้ จะแม่นแรงแห้ง
เมื่อกี้สิบอกยังว่าลืม เมื่อกี้สิบอกเรื่องเลข เดี๋ยวได้ครับเด้อ คำแก้วจุดถูกของลูกปูได้ เนี่ยนะ
821
821หมอนองจับซิมซี่ในงวดก่อน
821
821
อ่า
งวดนี้หลวงปู่เรามาจากวัดหลวงปู่หมุนเดินทางจะกลับ101เรามาบอก128 ครับ
128
8
3ตรงๆครับเอาเลยครับ
ทะเบี ยนรถปู่ก็
ทะเบียนรถ
1837
1873
73
1873
เอาละอันนี้ว่าแม่นเคยอีสานใต้แล้วนี่คือกบหน้าเองเลยนี่
ใกล้กันแล้วล่ะ
เฮ้ยครับ หมอคือแกงไหนเมฆมานี่มึงเขาว่าโต้กับเฮาหน้าเหมือนกัน
เป็นพี่น้องกัน
ไปแม่ไป
เออ
หน้าเหมือนตรงไหน
สำลักเลยบัดนี้ ไปแม่
ว่าให้เว้าไปเรื่อยๆก่อน
ไปเทียบเบิ้ง
บอกไปเลยยังว่าที่จบแล้วนี่
เออเอา
ที่ว่าบอกเลขไปแล้ว
จะจบแล้วเอามา
สิจบแล้วเอาไปเทียบเบิ้งความเขาว่าเจ้าเป็นพี่น้องกันเขาว่า
128 128 กับ 19
ไปแม่ไปเบิ้งเลย
ขอบคุณครับเคยอีสานใต้อันนี้กบนาครับนี่ไปขอบคุณครับกบนาอันนี้เคยอีสานใต้
คือหมองใด
หมู่กันครับ
เราหลง
เขาว่าคือกันแห้งเขาว่าปั้นพิมพ์เดียวกันเลยเขาว่า
เคยอีสานใต้ประกาศไปยืนค่ะย่านกบหน้างำเพิ่นเลยบ่ไปยืน
แมน
ออกอย่างเดียวคนรอ
แมนเขาบอกอย่างครับเนี่ยแต่พ่อใจมายื่นคู่ขางคนมาเด้ปกติอยากออกกล้องนะงวดนี้เพิ่นบอกออกกล้อง
มันละ เออ เออ เออมันย่านมันย่าน
นะปิดผ่าละปิดแมทอะไรมาเลย
เออแม่
โอ้ยมันจะได้มาเนี่ย
เฮ้ย
เอานะ
เฮ้ยเป็นโควิดแล้วบอกว่ากาไก่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกๆคนครับ
ใส่แมนอยู่บ่แมนเคยอีสานใต้อยู่บ่ใส่เบื้องหน้าเบื้อง
ครับผม
บ่อันคำแก้วว่าอายออกไปสวัสดีอีกถอยไปอีกจังหน่อยนะ
ว่านี่รถวิ่งครับรถวิ่งผ่านพอดีครับท่านผู้ชมครับ
เอามีแผน
บ่มีประกัน
ครับ
เอามีประกัน
<coughs> ผม <coughs> ก็คือไอน้ำครับท่านผู้ชมครับข้างหลังนี่ก็รถวิ่งครับ
โอ้คือกันอีหลีตัวล่ะ
ไอ้ สำหรับ ตัวเลขเนาะครับ
โอ้ยปานแฝด
ที่ว่าผมน่าอธิบายไปเนาะครับท่านผู้ชมครับก็คือ สำหรับตัวผมก็คิดว่า หลวงพี่แล้วก็หลวงปู่เพิ่นคงมาให้โชคให้ลาภ นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ
อยู่แล้วก็มาจอดกึกเลยเนาะ
แม่นครับ อยู่ดีๆเพิ่นก็มาจอดรถแล้วก็
มาจอดปั๊บแล้วบอกเลขเลย
ครับ
แม่
เพิ่นอยากเห็นเเม่ฮันนี่ครับเพิ่นมาจากร้อยเอ็ดครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นจังหวะดีครับ เพราะว่าปกติแล้ว ก็บ่ค่อยเจอพระนะครับท่านผู้ชมครับ
น้ำปกติเขาก็เจอผ่าเนี่ยเขาวัดตลอดเขาก็เจอเด็ก
ดึกแล้ว
บ่
นอกจากไปวัดเท่านั้นล่ะ
บ่ ไปวัดก็เจอ
อ่า
เอออันนี้อีกคนหนึ่ง อันนี้ โดนพี่หน่อง
เดี๋ยวสิให้พรดอกแล้วเราเดี๋ยวสิให้พร
โอเคครับสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับนะ
ครับเดี๋ยวสำหรับตัวเลขเนาะครับงวดของวันที่ 16 มีนาคม 65 นี้ครับเดี๋ยวสิลงให้ท่านผู้ชมในเบิ่งท้ายๆคลิปเด้อครับท่านผู้ชมครับ
แล้ว บอกตอนนี้แหละบอกไปแล้ว
ย้
เลยกันนะเลยกันนะ
สำหรับตัวเลขเนาะครับ ผมก็
อ่ะ
จำบ่ได้ครับ เพราะมันหลายตัวเนาะครับท่านผู้ชม
สองตัวหนึ่งเราบอกสองตัวหนึ่ง
ครับ
อ่ะเราบอกว่า
ำย้ำอีกรอบ
ที่หลวงปู่บอกว่าหันนั่น
อ่ะ
เริ่มครับเริ่ม
บอกว่า ถ้าตัวจำได้มันสิออกเลยเอา
เอาที่หลวงปู่บอกเมื่อกี้นั่น
ทะเบียนรถนะครับ1837ครับ
อ่ะ
เขยสารใต้ตัวจริงเขย
ตัว
ครับ
สารใต้ตัวจริง
จริง
1873บ่
อ่า
เออ
1873ครับ
อ่าแล้วปู่บอกเลข
ครับ
เลขสองโต
ยัง
ปู่บอกเลขก็ ลืมนะครับ ให้ผมหน้าบอก
เลขสามตัวนะครับเด้อ128ครับ ส่วนเลข ตัวเดียวเลยคือ19
19ครับ
อ่ะเกาะหมู่กับจบซะเองอ่าโอเค
กับ ซ้ำนี่ครับ ก็ต้องอาศัยกบหน้าน้ำครับ เพราะว่า บางครั้งตัวเลขผมกับ บ่ค่อยได้จำลืมง่ายครับท่านผู้ชมครับ
ผมอาศัยเมียนะ
ครับ
อาศัยเมียซื้อ
อาศัยคำเกี่ยวน้ำ
แล้วก็เลข อย่าลืมเลขถูกข่อยน้ำไหนเก่าหนึ่งไหนสี่เก่าหนึ่งไหน
ครับ
โอ้
โอเคแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปไปเพียงส่ำนี้นะครับ
มัน
สวัสดีครับ